เฮาก็บ่ได้ไปหาช่างนะครับ พี่น้องเฮาสิมาลองเฮ็ดเองเลยนะครับผม
ลองเบิ่งนะพี่น้องว่านี่เป็นยังไง
เอา เสียบ
อันนี้ไดอันปกติ เสียงไดปกติอยู่ครับพี่น้อง หาสาเหตุวันพออยู่
สวัสดีครับผมคลิปนี้เฮากับที่พามา ไปเมืองอาการรถบรรทุกสิบล้อนะครับผมฮีโน่ครับผมเครื่องสองร้อยหกสิบนะครับผมพอดีลูกน้องแจ้งว่าเวลาสตาร์ทรถแล้วหลังสตาร์ทสิมีเสียงดังคล้ายๆว่าเฮาสตาร์ทซ้ำอีกเที่ยนึงนะครับผมหลังจากนั้นสิมีเสียงดังตามหลังนะครับผมผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังแล้วเฮาไปลื้อเมืองไปพร้อมกันเลยนะครับผมไปครับผมไปฟังเสียงมันก่อนครับพี่น้อง หลังจากฟังเสียงมึงแล้วผมคิดว่าน่าสิเกิดจากไดสตาร์ทนะครับผมสปริง ทำงานผิดปกตินะครับผมหรือว่าขาบ่ดีดกลับนะครับผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวสิได้ลื้อไปเช็คพร้อมๆกันเลยนะครับหลังจากที่เฮาลื้อออกมาแล้วนะครับผมสิได้ทำการทดสอบเมืองนะครับผม คลิปนี้เฮาก็บ่ได้ไปหาช่างนะครับพี่น้องเฮาสิมาลองเฮ็ดเองเลยนะครับผม
ลองเบิ่งนะพี่น้องว่านี่เป็นยังไง
เอา เสียบ
อันนี้ไดอันปกติ เสียงไดปกติอยู่ครับพี่น้อง หาสาเหตุวันพออยู่ เพราะว่าหลังจากเข้าสตาร์ทแล้วมันดังเค้กๆน้ำก้นนะนะเพราะรู้ว่าเสียงหยัง อันนี้ก็บ่แม่นสร้างของแท้หรอกของปลอม
หลังจากนั้นเฮาก็ได้แก้ไขเบื้องต้นโดยการทำความสะอาดแล้วก็เอาจาระบีใส่นะครับพี่น้องลองเบิ่งว่าจะหายหรือบ่หาย
ไปใส่เดี๋ยวจับไปให้
หายไปเลย
ก็มันเป็นมันเป็นแล้ว
ฮะ
มันเป็นมันเป็นอีกแล้ว มา
มาพี่น้องมือนี่เฮาก็ได้ทำการลื้อออกนะลื้อออกได้ไดสตาร์ทครับพี่น้องเฮ็
อาจจะใส่
ลื้อออก
ดเอง
อาจจะใส่ไหมพี่น้องบัดนี้
เราก็ใส่ไหมเพราะว่า
มันไม่เป็น
อาการมันบ่ทันได้เปลี่ยนหนัก ครับเฮ็ดเองเลยพี่น้องบ่ต้องไปหาช่างยากดอก
ว่าหยังดอกบ่มีเวียก
เออ ไม่ยังดอก เงินซ่อมบ่มีพี่น้องเบิดเงินแล้ว เลยต้องซ่อมเอง นี่แหละ เฮามีต้องซ่อมเองได้เด้พี่น้อง
เนาะ
ฮะ
เอาหัวยัดเข้าไปก่อน มันมีเดือยมันอยู่อ่ะเดือยน็อตตัวเมียน่ะเข้าไปเลยมันไม่หลุดหรอก
ไหนเอาเอาเข้าไหน
เข้าไปเลย
มันเข้าไม่ได้นี่
เข้าได้ไม่ต้องจับมันมีน็อตตัวเมียยื่นออกมาอยู่เห็นไหมมันหัวนั่นน่ะ
เนี่ย นั่นหัวผมเข้าไม่ได้
เอา
ฮะ
นี่ไงหัวหัวน็อตนั่นน่ะเอาไดเข้าไปเสียบไปก่อนเนี่ย
อ๋อเอาไดเข้านึกว่าเอาหัวผมเข้าโอ้ย
โอ้ยหามเอ้ย
อยู่ไทยนอนเด
น็อตอยู่นู้นเอาไดเข้าไปเสียบก่อนค่อยขันจะจับไปให้
เอาได้เออ
เออทายไปเรื่อย
ได้ได้เห็นตัวเดียวนึง
มันมีแค่ตัวเดียวแหละ
เออทายไปเรื่อย จดมาแล้วไหน
นี่เอาหัวเข้าไปก่อนแล้วมีน็อตตัวเมียนั่นน่ะ
ก็รถบดวดกับซ้อมเอาซ่อมเอา
เอาเสียถามมาเลย เออ
เออไอ้น้องพอหมดงวดแล้วมีแต่รายการซ่อมบ่
ฮะ โอ้เฮ็ดเองหมดไปไง โอ้
พอแล้วไม่ใช่ไม่หรอกไดเข้าไปเสียบ
เอา
เอาน็อตเข้าไปเอาตรงพอดีรูเลยนะ
เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้ามาจากหน่อยเขียวโอ้ยมันเห็นโอ้เขาไม่
นี่ เออเอาตัวเมียให้มาน็อตตัวผู้อ่ะเมื่อกี้
เห็นเป็นชิ้นนี่พ่อไม่ดอกกินได้หรอก
โน่ที่ขาอ่ะ เออไม่ร่วงตามไปเถอะเอาเมียใส่เข้าไป
เดี๋ยวนะ
เอา ปล่อยเลยปล่อยมือปล่อย อาจารย์บีชายยังไง
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยว
เออตัวผู้ใส่เข้าไป
แห่ พ่อปันกันลูกตีลูกนอดดิ เอาเด้อพี่น้องนี่เป็นการประกอบขึ้นเด้อ บ่เห็นคาดปานไหน มุนนี่นี่ตัว
เข้าป่ะ
เดี๋ยว
โน่เอาอันนั้นหมุนได้มีแรง
เข้าอยู่เข้าอยู่
เอาด้ามมาด้ามมันหมุนเข้าไปก่อน
ยก ยกขึ้นหน่อยนึงนี่
เออเอาด้ามมันหมุนได้ได้มีแรง มือไม่มีแรงเชื่อเลย
เข้าดีเข้าอยู่เนี่ย
เข้าป่ะโอ้เจอน้ำลายเข้าไปนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะ
เข้าอยู่ เป็นไปทายบางน้ำตะบ๊อบน้ำยังลงมาไหมตะบ๊อบยกขึ้นหน่อยนึงดู
อ่ะ
ได้อยู่นี่
ได้ยัง
ได้
ช่างจำเป็นครับวันนี้ ช่วยเสียโน่เขา
บ่ขีดสิจ้างเลยพี่
อืม
ฮะ
เข้าป่ะ
หลังจากเข้าประกอบเรียบร้อยได้พี่น้องหลังจากประกอบเรียบร้อยแล้วก็สิล่องเมืองนะครับผม
เดี๋ยวลูกพี่
อ่า <laughs> อ่ะ ไปสตาร์ทเบิ่งดู บันนี้ ฮะ
ไปแล้ว
แบนแล้วแม่น
เออ
ไปเรียบร้อยแล้ว
เอาหัวลงหัวลงก่อน
บ่ต้องหัวลงละสตาร์ทเบิ่งกันนะ
โดนรถเขา
มันถืออยู่ติ
โดนรถเขา
โดดโดดมา
โดน
บ่บ่บ่ต้องเอาลงได้เอาไว้ให้ มึงเปิดมา
มึงเปลี่ยนมาดิมึงเปลี่ยนมาดิ
มา เดี๋ยวสิลองสตาร์ทเบิ่งนะครับผม มามา
โอ้บ่ได้เอาถอดสวิตช์ลงเบิดว่าหั่นนี่
เกี่ยวคางตายด้วยให้มันให้มันแป๊กก่อน
ให้มันดังแป๊กก่อนเด้อ
อ้าวน้อง
ลองมึงดู
ยังคือเบาลงว่ะ
ฮะ
ยังคือเบาลง
มันเสียงนิ่มกว่าเก่าป่ะ
เออ
แม่นป่ะ
ยัง
ไอ้มันเอาลองลองดับเหรอสตาร์ทไปดู อ้าวต่อ บ่เด้อเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเคียงสายพานดู
อ๋อ
เอาต่อต่อ ลองมึง เออมันมันมัน
มันเบาลงมันเบาลง
มันเบาลงเด้ มันเบาลงกว่างันอยู่
ฮะ
เสียงเสียงมันนิ่มกว่างันอีก
เดี๋ยวจาระบีเข้าไปไง
เออ พอแล้วดับเลย
ครับผมหลังจากการสตาร์ทครับผมผลปรากฏว่ารถเสียงดังปกตินะครับผมหลังจากสตาร์ทแล้วบ่มีเสียงดังขึ้นนะครับผมนาที่เกิดจากมีฝุ่นหรือว่าอาการบ่ทันได้หนักขึ้นของไดสตาร์ทนะครับผมก็ เลยแค่เอามาทำความสะอาดก็เลยหายนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ถ้าถึกใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ด้วยครับผมช่องบ่าวโน่ชาแนลครับผม